นะเรื่องของพรรคร่วมรัฐบาลนะครับก็ติดไว้นิดนึงหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราเคยเล่าไปแล้วว่าเดี๋ยว ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้พรรคร่วมเขาจะนัดกินข้าวกัน มากระชับความสัมพันธ์กันหน่อยนั่นหลังจากที่รู้สึกแหมมันห่างเหินกันซะเหลือเกินก่อนหน้านี้นะอาจจะมีประเด็นขัดแย้งกันบ้างก็ต้องกินข้าวกันนะครับวันนี้นักข่าวก็ไปเจอพรรคร่วมหลากหลายพรรคว่าสรุปยังไงเนี่ยจะไปหรือเปล่าจะคุยอะไรกันบ้างนะครับคนหนึ่งที่ไปเจอคือคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีในฐานะของหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับก็ให้สัมภาษณ์ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้น
อืม
ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับโดยคุณอนุทินก็บอกว่าเออเนี่ยพลเอกประวิตรเขาโทรมาแล้วนะเขาโทรศัพท์มาบอกกับกับทางตัวผมแล้วนะครับซึ่งเมื่อพลเอกประวิตรโทรมาเรียกเองเราก็ต้องไป เราก็ต้องไปแต่คงไม่มีประเด็นอะไรที่จะต้องไปเคลียร์กับพรรคร่วมรัฐบาลนี่ชัดเจนบอกโทรมาก็ต้องไปแต่ไม่มีอะไรต้องเคลียร์อันนี้เข้าใจว่าในส่วนภูมิใจไทยนะไม่มีอะไรต้องเคลียร์พรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีแนวทางการทำงานของเราเราอยู่ของเราไม่ได้มีเรื่องอะไรมากมายทำงานตามหน้าที่ของสสที่อยู่ในสภาอยู่แล้ว
อืม
อ่าส่วนที่ว่าอ่ะ จะไปร่วมสังสรรค์ด้วยหรือเปล่านักข่าวก็ถามจะไปด้วยไหมนะด้วยตัวเองหรือเปล่าคุณอนุทินบอกว่าคือเข้าใจว่าอยากจะไปแหละแต่คุณอนุทินบอกต้องไปสวิตเซอร์แลนด์ อันนี้สรุปไปได้แล้วนะฮะ
อืม
เห็นว่าก่อนมีข่าวอะไรนะเขาไม่ให้ไปใช่ไหม
นั่นน่ะสิ คือเขาไม่รับวัคซีน Sinovac สอง เข็มที่ท่านฉีดไปก่อนหน้านั้นไง แล้วท่านก็ฉีดแอสตร้าเข็ม
อ๋อ
สาม ไปเข็มเดียว
อ๋อ
ไปไม่ได้
ครับ
แต่แต่ท่านก่อนหน้านี้จำได้ไหม
เออ
อย่าไป อย่าไปบุลลี Sinovac อะ
อย่าไปด้อยค่า
อย่าไปด้อยค่า <chuckles>
อย่าไปด้อยค่าคุณอนุทินบอกอย่าไปด้อยค่าซิโนแวคเขาแต่ว่าแค่ว่าไปแล้วสวิตเซอร์แลนด์เขาไม่ให้เข้าแค่นั้นแหละเพราะว่าเขาไม่นับซิโนแวค
อืม อืม
เออแล้วคุณอนุทินแกฉีดแอสตราไปเข็มเดียวไงแต่ก็อาจจะไปฉีดเพิ่มที่ที่สวิตได้
นั่นน่ะสิ
เออ
อืม
นะแต่ก็เนี่ยคุณอนุทินก็บอกก็ต้องติดไปสวิตเซอร์แลนด์ก็เลยไปไม่ได้ นะครับไปไม่ได้นักข่าวก็ถามว่าอ้าวแล้วแนวทางการพูดคุยในงานเนี่ยจะยังไงจะคุยอะไรกันหรือแค่ไปร้องเพลงไปกินข้าวไปดื่มกันนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ คุณอนุทินก็หัวเราะล่าเลยบอกว่าเอ้ยไปกินไปกินไม่ดื่มแค่ไปกินไม่มีดื่มนะงานดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องของการกระชับความสัมพันธ์งานเลี้ยงสังสรรค์เนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะเขาไม่ได้เจอกันมานานพรรคร่วมเนี่ยนะเจอหน้าเจอตากันอย่างพร้อมหน้าเท่าที่จำได้นู่นเกือบสองปีแล้วก็ไปเนี่ยเพื่อเป็นการเช็คสต็อกไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับทุกคนทำหน้าที่ตัวเองคิดว่าอย่าไปกังวลเรื่องของเสถียรภาพรัฐบาลเลย
อืม
ถึงอย่างไรก็อยู่ได้ นี่เห็นไหม
อืม
ถึงอย่างไรก็อยู่ได้หัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคก็นั่งอยู่ในคอรอมอเจอหน้ากันทุกสัปดาห์ทุกอาทิตย์พูดคุยกันเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหา
อืม
สภานี้ไม่มีปัญหาถึงยังไงก็อยู่ได้ เน้นย้ำตรงนี้
อืม แต่มั่นอก
อ่า นี่ผมเน้นให้จริงนะ เออ <chuckles> ครับ
มั่นอกมั่นใจเนาะ เออ
ใช่
ประชาธิปัตย์นะฮะ ประชาธิปัตย์คุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับ ประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์นะครับ บอกว่ายืนยันนะครับว่าประชาธิปัตย์ก็พร้อมฮะ พร้อมที่จะร่วมมือนะครับ พร้อมที่จะไปพบปะตามคำเชิญของพลังประชารัฐนะครับ แล้วก็ก็จะบอกว่าเป็นเรื่องดีฮะ จะได้เจอกันบ้างนะครับ นอกเหนือจากการเจอเจอในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ขณะเดียวกันยังมีรายงานนะครับ ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ พลเอกประวิตรเนี่ยนะครับ ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า งานเลี้ยงที่จะเกิดขึ้น ยี่สิบหก พฤศจิกายนเนี่ยนะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีระบุว่า ยัง ยังรอไปร่วมงานดังกล่าวอยู่ นะฮะ ยังรอไปร่วมงานดังกล่าว คือเหมือนกับว่า เหมือนกับว่ายังไม่ได้เชิญนายก เออ บอกยังรอไปร่วมงานดังกล่าวอยู่ แต่พลเอกประวิตรบอกว่าต้องเชิญสิ ไม่เชิญได้ไง นะ
อืม
จะต้องเชิญทั้งครม.ทั้งหมดไปฟังเอาข้อเสนอแนะของประชาชนไปคุยกัน ว่าประชาชนเนี่ยต้องการอะไร ก็ ก็มีทั้งครม.สสไปร่วมด้วยนะครับ ซึ่งทางพลเอกประยุทธ์เนี่ยบอกมาก่อนหน้านี้ว่าถ้าไปได้ผมก็ไปนะ ถ้าไปได้ก็ดี นี่ เอ๊ะ
โอ้ ต้องเชิญสิ ไม่เชิญได้ไงอ่ะ ไม่เชิญก็งอนเลยนะ
เออ โอ้ ท่านนายกไม่ไปนะ คุณเอกพัฒน์นี่ ไม่จบนะ เรื่องระหว่างพลเอกประวิตรกับประยุทธ์เนี่ย เออ
มันจะลามไปที่อื่นด้วย ไงต้องไปสิ
นั่นน่ะสิ
เนี่ยตัวละครสำคัญไม่ไปไม่ได้
แล้วพลเอกประยุทธ์ท่าน
นะไปไม่ได้
ท่านต้องไปเพราะอะไรวะ เพราะว่าอย่างที่เราบอกว่ามันจะมีการเหมือนจะคุยกันใช่ไหมว่าจะลงมติร่วมกันในที่ที่กินข้าวใช่ไหมว่าจะชูพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกสมัยหน้าอีกนะ
ใช่ อืม
ถ้าอยู่ดีๆบอก
ใช่เป็นเซอร์ไพรส์
เออ ถ้าอยู่ดีประกาศกันในที่ออกประชุมวงข้าวอะไรบอกเอ้ยเดี๋ยวจะ เชิญท่านนายกเป็นหัวหน้าแต่นายกไม่ไป เออ มันก็กระไรอยู่
ก็กระไรกระไรอยู่นะ แต่สิ่งสำคัญคือนี่แหละสถานะ
เออ
ของนายกกับเหล่าบรรดาสสนี่แหละ อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย โดยเฉพาะภายในพรรคพลังประชารัฐเองด้วยกัน ก็มักจะมีเสียง เรียกร้องมาบอกว่าแม่ที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนนายกจะห่างเหินกับบรรดาสสในพรรค
อืม
จะห่างเหินกับสมาชิกพรรค ก็อยากให้ใกล้ชิด อยากให้กระชับกันหน่อย เพราะก็บ่นๆกันอยู่ ก็เลยอาจจะเนี่ยงานนี้ก็เป็นอาจจะงานนึงก็รวมเลยนะ ทางพรรคร่วมเองทั้งพลังประชารัฐเองก็มาเจอกันมากระชับความสัมพันธ์กันหน่อย เพราะหลายคนก็ก็บ่นเหมือนกันนายกว่าเอออาจจะห่างเหินกันไปสักนิดนึง ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ